สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พอดีแม่ไปร้านมือสองที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ เป็นร้านขายเสื้อผ้าขายของต่างๆ แล้วแม่ก็ไปเจอตุ๊กตาโมเดลเนี่ยค่ะ เขาเรียกโมเดลใช่ไหมคะแบบนี้ ตุ๊กตาน่ารักมากแบบเป็นแบบเซ็ตเจ้าหญิงทั้งหมดเลยนะคะ แล้วราคานี่คือ ห้าร้อยเยน ห้าร้อยเยน ถ้าเป็นราคาไทยก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สำหรับแม่แม่ว่าราคาไม่แพงนะ เซ็ตเจ้าหญิงแบบนี้สวยมาก แล้วดูชั้นบนนะคะ ที่เป็นใส่ชุดว่ายน้ำอะค่ะ สามร้อยเยนก็อยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ บาท คนไทยส่วนมากแบบที่ประเทศไทยนะคะ แม่เห็นเขาแบบนิยมสะสมกันเยอะมาก ตุ๊กตาพวกนี้เป็นตัวการ์ตูน นี่ค่ะเป็นตู้เลยจ้า มีทุกเซต มีทุกแบบ องค์หญิง อุ้ยสโนไวท์หรือเปล่า สโนไวท์อ่ะ เก้าสิบ บาท สวยมาก ราคาจะอยู่ที่แบบ อันนี้คือราคาพื้นฐานพื้นฐานจะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ มีแบบครบทุกตัวแบบว่าตัวการ์ตูนที่หายากในประเทศไทยนี่ค่ะ อยู่นี่จะเยอะมาก อันนี้แม่พาไปดูราคาถูกๆก่อนนะ เริ่มต้นกันที่ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทกันก่อนค่ะ บางตัว สองร้อย สามร้อย ก็มีนะตัวเนี้ย แล้วตัวแบบ ห้าหกพัน ก็มี นี่ค่ะ ตัวนี้ก็ยังเป็นเจ้าหญิงอยู่นะคะ สวยมากเจ้าหญิง แล้วก็จะมีพวก อ่า มีวันพีซด้วยนะคะ มีพวกวันพีซ มีการ์ตูน มีโงกุน ตั้งแต่สมัยแม่เด็กๆ แม่ก็พอได้ดูอยู่นะคะ โงกุน แต่ส่วนมากแม่จะชอบเซรามูนค่ะ พอเห็นราคากันไหมคะ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ สามร้อย ถึง ห้าร้อย เยนนะคะ แปดสิบ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ นี่แบบว่า พอแม่ไปเห็น โอ้โห แม่ไม่ไปไหนเลยค่ะ ยืนดูแบบมันสวยมาก ถ้ามีแบบมาเก็บที่บ้านคงดี อันนี้เริ่มมาแล้วค่ะ ราคาสูง สามพัน เยนนี่ก็ประมาณ เก้าร้อย บาท อันนี้ โอ้โห ตัวนี้ทำไมแพงจังเลย หกหมื่น เยน ถ้าเป็นราคาไทยก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท โอ้โห แม่เจ้า มันแพงขนาดนั้นเลยเหรอ มันคือตัวอะไร หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท โอ้โห เอาตรงๆนะแม่ไม่รู้จักเลยว่ามัน มัน มันชื่อตัวอะไร แต่แม่เคยเห็นในการ์ตูน สมัยเด็กๆนะคะ หกหมื่น เยนน่ะ เออ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท เออ ตายแล้วการ์ตูนตัวละเป็นหมื่น สุดยอด แม่เจ้า มันอะไรจะแพงขนาดนั้น หรือว่ามันเป็นของหายากหรือเปล่าคะ อันนี้ สี่พัน เยนก็ยังพอนั่น อันนี้ สองพันห้าร้อย เยน หกร้อย เจ็ดร้อย พันกว่าบาท พันสอง ก็มี เฮ้ย แต่ยังตกใจราคาตะกี้อยู่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท อะไรจะแพงขนาดนั้นอะ ตรงนี้จะเป็นร้านมือสองนะคะ ที่เราไปดูกันค่ะ การ์ตูนพวกนี้จะเยอะมากแบบมีหลายตู้มาก เดี๋ยวถ้าแม่ไปใหม่เดี๋ยวแม่จะเก็บภาพเป็นอ่ะ เก็บเป็นวิดีโอมาให้ดูเยอะๆเลยนะคะ แต่เสียดายงวดนี้แม่แบบ รีบไปหน่อย ไปดึกด้วยแหละ สุดยอดเลยจ้า ว้าว แล้วนี่มาถึงการ์ตูนที่แม่ชอบแล้ว เซเลอร์มูน มีครบเลยอะแบบโอ้ยสวยอะเอาตรงๆอยากได้มาครอบครอง แต่ป๊าบอกอย่าเพิ่งหาที่เก็บก่อนนะคะ แต่ แม่อยากได้มากเซเลอร์มูนเป็นการ์ตูนที่แม่ดูมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ เด็กทุกวันนี้ได้ดูกันบ้างไหมคะเซเลอร์มูน ถ้าใครได้ดูหรือยังไงฝากคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ หรือว่าใครมีตัวไหนที่อยากได้ หรือว่าจะฝากแม่ซื้อ หรือว่า เอาเป็นว่าถ้าแม่จะกลับไทย ใครจะฝากซื้อก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ นี่ค่ะ สวยมาก อุ๊ย เจ้าหญิง นี่ค่ะคือเจ้าหญิงต่างๆนะคะ แบบสวยมากเลยอะ แต่ตู้นี้แบบว่าค่อนข้างเป็นของไอ้เนี่ย เขาไม่ได้ติดราคาน่ะ เหมือนเขาไม่ขายอะค่ะ แต่เขาเก็บไว้โชว์ แต่สวยนะ อยากมี อยากมีบ้างแบบเนี้ย อยากได้ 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 สวยดี แบบนี้เราต้องเริ่มเก็บสะสมกันแล้วนะคะ ว้าว เซตนี้ก็สวยนะ สำหรับสาวกคนที่แบบชอบการ์ตูนชอบโมเดลแบบนี้นี่แบบ ถ้าได้มาตรงนี้นะ ตรงนี้จะเป็นร้านมือสองนะคะ ของเยอะมาก ถ้าใครอยากดูอีกก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะ เดี๋ยวแม่จะพาไปดูอีกนะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ้านโมทิตาด้วยนะคะ ใครอยากให้แม่พาไปเที่ยว พาไปทำอะไร หรือพามารีวิวขนมอะไรฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ ตอนนี้แม่อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย